ทั้งฝั่งทำเนียบนายกอิ๊งนั่งไม่ติด
แน่นอนค่ะ เจอปัญหาแบบนี้คงมีคนรายงานแล้วแหละ อืม
นายกอิ๊งนั่งไม่ติด
ค่ะ
เรียกคุณพิชัยเรียกอาจารย์นฤมลไปถกด่วนที่ทำเนียบไปดูภาพครับ
นี่ค่ะ
อ๋อโอเค
ประชุมด่วน
อยากให้ตั้งข้อสังเกตฝั่งซ้ายมือบนจอฝั่งนายกอิ๊ง
ค่ะ
หนุ่มหน้ามนคนแรกเลย
หนุ่มหน้ามนเหรอ
ด้านบนเลย
<laughs> โอเค
เนคไทสีแดง คนนั้นคือใครจำหน้าไว้นะคนนี้
อืม
ต้องขีดเส้นใต้
ค่ะ
ถัดมารู้กันอยู่แล้วเลขานายก
ใช่ค่ะ
หมอมิ้งผมเฉยๆ
หมอมิ้งค่ะ อืม
เรื่องอย่างนี้ คนนั้นข้างๆก็ต้องหมอมิ้งในฐานะเลขานายก ดูภาษากายดูสีหน้าสีตาของนายกอิ๊งไหมครับเครียดนะ
เครียด
เครียด
ต้องบอกว่าเครียดเลยนะคะระหว่างนั่งนั่งฟังแล้วก็มีการจดบันทึกต่าง
เครียด มีอาการมีอาการเซ็งนิดๆสังเกตไหมมีอาการเซ็งนิดๆนะ
ๆอืม อ่ะดูภาพนิ่ง
มีอาการเซ็งนิดๆนะ
คือหน้าดูรู้เลยว่าเครียดอืม
มีอาการเซ็งนิดๆมีอาการเซ็งนิดๆโอเค หลังการประชุมที่ทำเนียบ นายกอิ๊งก็ได้โพสต์ใน Facebook และใน Twitter ของนายกอิ๊งเอง
ค่ะ เหมือนบอกเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่าง
เป็นการโพสต์รายงาน
การทำงาน
ประชาชนรายงานว่าได้ทำอะไรไปบ้างเรื่องปัญหาราคาข้าว
ใช่ค่ะ โพสต์เลยวันนี้ดิฉันได้เชิญท่านพิชัยรมวพาณิชย์และท่านนฤมลรมวเกษตรเข้าพบหารือเรื่อง ราคาข้าวและสินค้าเกษตร เร่งแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและยาว จะเร่งแก้
อืม
ก็เหมือนกับบอกด้วยแหละ
จะแก้อย่างไร
จะเร่งแก้ให้ อืม
จะเร่งแก้ให้อีกหนึ่งข้อความไอ้
ค่ะ อันนี้ต้อง
ไอ้ข้อความที่สองเนี่ย
เดี๋ยวขออ่านดังๆ
ผมเนี่ยชวัดชวผมว่าชวัดเฉวียนและผมก็เสียวไส้แทนนายกอิ๊งเหลือเกินไปดูกันสักทีสิครับว่านายกอิ๊ง
คนตีความได้เยอะ
โพสต์อย่างไรครับ
โดยส่วนหนึ่งคือการแก้ปัญหาการปลูกข้าวพันธุ์ที่ไม่ได้รับการรับรองทำให้ข้าวไม่ได้คุณภาพและราคาต่ำกว่าปกติ ส่งผลต่อราคาข้าวในภาพรวม จึงได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรเร่งพัฒนาพันธุ์ข้าวและแจกจ่ายแก่พี่น้องเกษตรกรให้เพียงพอ ส่วนมาตรการระยะสั้นเรื่องการพยุงราคาข้าววันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.จะออกมาตรการที่ชัดเจนนำเข้าสู่ครม.เพื่ออนุมัติต่อไปค่ะ
โอเคประเด็นเดียว
เอาตรงส่วนแรกอ่ะ
ประเด็นเดียวเลยที่เป็นห่วงแทนนายกอิ๊ง
อืม อืม
นายกอิ๊งบอกว่าการ ปลูกข้าวพันธุ์ที่ไม่รับการรับรองทำให้ข้าวไม่ได้คุณภาพและราคาต่ำกว่าปกติไอ้ตรงเนี้ย
ราคาก็เลยต่ำ แปลว่าอะไร
โทษ
โทษใคร
พันธุ์ข้าวที่นะที่ชาวนาเลือกใช้ปลูก
อืม
ทำให้ผลผลิตไม่ได้คุณภาพราคาจึงตกต่ำสรุปก็คือราคาข้าวที่มันตกต่ำก็เพราะว่าไปใช้พันธุ์ข้าวที่ไม่ได้เรื่อง
ราคาก็เลยต่ำ ไม่ได้รับการรับรอง ใช่ และไม่ได้คุณภาพ
ประโยคนี้
ตีความกันได้เยอะนะ
ไม่น่าโพสต์
ไม่ประโยคแบบนี้เชื่อไหมหลายคนอาจจะตีความกันได้ต่างมุมนะอืม
ประโยคนี้ ไม่น่าโพสต์ด้วยความเคารพเป็นห่วงแทนนายก
อืมท่านนายกก็อยากจะรายงานความเป็นจริงกันที่คุยกัน
ปัญหาก็คือสมมุติว่า
ค่ะ
ถ้ากระทรวงเกษตร
อืม
ยกเหตุผลนี้ขึ้นมารายงานนายกจริงๆนายก ก็ควรจะชั่งใจนิดหนึ่งว่าจะหยิบฉวยเอาสิ่งที่กระทรวงเกษตรเขารายงาน
ค่ะ
ไปขยายต่อ เสมือนเป็นมุมมองของตัวนายกเองหรือเปล่า
อืม
ผมเชื่อว่าข้อมูลนี้อาจจะมาจากกระทรวงเกษตร
ค่ะ
กระทรวงเกษตรบอกว่าไอ้ราคาข้าวตกเพราะว่าชาวนา
อืม เลือกพันธุ์ข้าวไม่ดี
ใช้พันธุ์ข้าวที่ไม่ได้เรื่อง
เออ
ไม่ได้มาตรฐาน
ราคา อืม
ผลผลิตออกมา
ก็เลยไม่ได้คุณภาพ
ขาดคุณภาพเมื่อขาดคุณภาพราคามันย่อม
ตกต่ำ
แย่ โดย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 
มันเป็นหลักปกติอะ
โดยหลักปกติ
ข้าวไม่ดีราคาก็ต้องตกต่ำอะ
แม่ ที่จริงถ้ากระทรวงเกษตรรายงานอย่างนี้หรือถ้าคนข้างตัวรายงานข้อมูลนี้ขึ้นมา ก่อนที่จะหยิบฉวยไปเอ็กโคต่อจนกระทั่งสังคมเข้าใจว่านี่คือมุมคิดมุมมองวิธีคิดหรือบทสรุปของนายกเองนายกควรจะ ไปเขย่าขวดอีกหลายๆรอบนะ มันใช่หรือเปล่าราคาข้าวตกต่ำมาจากพันธุ์ข้าวที่ที่เฮงซวยจริงหรือเปล่า
อืม
นี่เป็นห่วงนายกนะผมรู้นายกตั้งใจตั้งใจ
นายกก็ตั้งใจอยากแก้ปัญหานะ
เอาล่ะ